สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะอยู่กับรายการเกมทีนี้ครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเกม
ไว้นี่ไม่ได้
horror นะฮะก็เป็นเกมผีที่แสนสนุกแสนสนุกอบอวลด้วยความไอรักนะฮะก็ประมาณนี้ดีเสียงมันโอเคนะแล้วก็ option
ผมขอขัดจังหวะหน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับ
ตอนนี้เรากำลังปิดไฟได้บรรยากาศสุดๆแล้วครับ
ใช่ครับปิดไฟบรรยากาศตอนนี้เวลาห้าโมงนะ
ตอนนี้ฮะอยู่กันสามคนอีกคนหนึ่งโดนผีจับไปลากแดกฮะ
<laughs> แล้วก็สตาร์ทกันดีกว่าครับ
จับไปลาก
อยู่กันสี่คนไม่ใช่เหรอ
อย่าง คลิปที่แล้วที่ผมเอาลงคือผมที่คลิปชื่อว่าเกม
อะ กูไม่เห็นอีกคนหนึ่งเหรอ
อีกคนนึงหาย
ผีมาเล่นอีกแล้วจ้าก็
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟ
พี
กลัวอะไรนะก็เลื่อนซ้าย
เปล่ากูเห็น
เออพอแล้วไอสัตว์
เลื่อนขวาคล้ายๆ The House เนาะคล้ายๆ
กูเห็นฝุ่น
The House เนาะว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งหลอนไหมสัตว์
กดกด กดนี้กดนี้ก่อนกดนี้ก่อนกดนี้ก่อนแล้วกด
เฮ้ยเชี่ยแม่งอ๋อเดอะเฮาเนี่ย
เสียงต้องเปิดอย่างนี้ครับ
ไปดังนั้น
ได้ยินกันทั่วหน้าเลยนะ
เฮ้ย มึงอย่ากรีดดิสัตว์
ตกใจอะไรกันนะเกมผีแค่นั้นแหละกูผ่านมาเยอะแล้วไอ้สอง
โอ้ให้ที่เดินสะดุดเฉยหนึ่ง
เสียงเสียง
มิก นั่นมันไข่วะนะ
เสียงดังเกินครับน่ากลัวครับ
นั่นมันไข่วะ
โอเคฮะก็ดีเสียง
มึงลองเล่นใต้ผ้าห่มดูดิได้บรรยากาศเลย
บรรยากาศอะไรมึงจะตับตับเนี่ยเข้าผมดิ
อืมชัวร์
แป๊บ
โอ้โห
เร็วเร็วรีบเล่นนะ
แป๊บเลยใต้ผ้าห่มดีกว่า
พลอยจำ
อืมแม่ก๊อฟ
พูด หันไปปุ๊บ
เออ แม่กูสวยป่ะ
คิดไปหันไป
เฮ้ย
เธอถอดผม
เฮ้ยแม่ผมยาว
เฮ้ย มึงอย่าดูดิ
แต่แล้วก็ได้
ผมยาว
ก็ไปนี่ก็ไป
หันไปไหนหันไปไหนหันไป
แม่มึงสวย
ก็ดูนี่รูปเด็กตอนแรกไม่มีอะไรนะครับเด็กแค่นี้เธอ
มีกูเสียวปะ
เธอ
เดี๋ยว
ทำไมคลิปไม่น่ากลัวจังวะเฮียไม่น่ากลัวจังวะฮะ
เอาโฮม
น่ากลัวชิบหายไอ้สัตว์
อืม
แมลงงแมลงวันไม่ให้กูตบเลย
อืมไฟยังเปิดด้วยข้างล่าง
อืมไฟไม่ต้องเปิดอีก
เด็ก
หน้าเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆ
เด็กอีเป็ดนะฮะโอ้ย
เฮ้ยกดได้เว้ย
ไม่ กดได้ดึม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 
กดที่นมและสัตว์
กดที่หน้า
เฮ้ย
เฮ้ยอีกคนหนึ่ง
มี
แม่งเริ่มหลอนแล้วไอ้เหี้ย
มึงเอาผ้าห่มกูไปทำไม
กูกลัว
กว่าผ้าห่มนะฮะผีผ้าห่มนะเออเดบดิบูไอเดบบิสบิสบิสก็ตรงไหนต่อฮะก็ไม่รู้ฮะแล้วก็กดที่เด็กแล้วก็นี่นะโอ้โอ้
กูกลัว
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ แฟบ
อืมเสียงอืมเธอ
แมงมุม
แมงมุมขยุ่งหลำคาแมวกินปลาห้างปูทะเล
เฮีย
เพลงนี้สนุกจริงเบอร์ไม่ได้เจอคนที่เราเล่นอืม
มันให้กดรูป
มันทำอะไรมาเกาะหน้าเราไหม
จุบอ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 บ
มันให้กดรูปหรือเปล่า
มันมาหน้าเราทำไมแล้วออกไงเลื่อนขึ้นนะ
อืมไม่ได้ไม่ได้
ต้องตีขามันนะ
อืม
มันมันมันมาเกาะเราทำไม
ไม่รู้มันแล้วเด็กผู้หญิงพ่อ
เชิญกดครับ
ทำอะไรวะทำอะไรวะ
อ้าวได้ละ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว คืออะไรวะงง
ไม่รู้นะครับก็
จบละ
ยังไม่จบมีอีก
แค่นี้กูก็หลอนพอแล้ว
ลูกบาสครับ
อืม
ลูกบาส
ด่านนี้
อ๋อ เคยเล่นแล้ว
มันคล้ายเดอะเฮาส์นั่นแหละ
เออ มึงก็กดลูกบาสหลายๆครั้งดิ
ไม่ต้อง
กูรู้กูรู้กูรู้กูเล่นเป็น
มันคืออะไรวะเนี่ยสีแดง
ชิบหายดึง ดึง ดึง
มันว่ะ
ดึงดึง
ลองกดที่ไฟอ่ะ
กดยังไงฮะ
ไปเล่นไฟเขาไอ้สัตว์
อ๋อไอ้ไฟกระพริบเลยไฟเป็น
อ่ะไฟแตก
ไฟดาสเต็ป
เฮ้ยสัตว์
ใครทำแตกจ่ายกูด้วย
อืม อือหือ
มันคนไอ้นี่ค่าไฟอ่ะ
ปิดไฟเล่นอยู่นะครับทีนี้ก็ปิดไฟเล่นอยู่นะ
นี่บอล
บอลอะไร
บอล
กดบอลไปเรื่อย
เตะบอลเตะบอล
ชิบหาย
เอาบอลนะ
อะไร
ตาแดงเลยเชียว โอ้มากูกูเต็มหน้าหลบเลย กูเต็มหน้าหลบเลยไอ้เหี้ยแม่งหลอนนะ
สกิดบอลดิ
เฮ้ยแป๊บนึง
ลูกบอลไอ้สัตว์เป็นลูกโอ้ย
อะไรมึง
ๆข้างข่าว
อืมแค่นั้น
แอะโดนตกใจอยู่
โหอะไรวะไม่น่าเลยนี่
กูตกใจอยู่คนเดียว
ไม่น่ากลัวเลย
อืมแล้วมึงจะหลบไปไหนนิกทำไมวะ
น่ากูนึกว่ามันน่า น่ากลัว
ด่านนี้ด่านผีสมุทรนะฮะ
พุทธมี
อ๋อคือ อ๋อ
กูเดาข้อเต็งทีหนึ่งโทษครับ
อืมอะไรครับกดอีกไหมนะอ๋อชิบหาย ทำไงดี
ปฏิทินปฏิทิน
อ๋อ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 กดไงอ๋ออ๋อค้างชิบหาย ชิบหายแล้วครับ ค้างแล้วนะ
สมหน้า
ค้าง
มันค้างแล้วทำไมมันไฟกระพริบได้อะ
ไม่ได้ค้างนะผมแบบเปิด
มันเอาลงไม่ได้นะครับ
อืมเอาลงไม่ได้นะ
แป๊บนึงนะครับผมลองกดอะไรบางอย่างนะครับกดดูนั่นกด
ก็จะปัญหากัน
แบะ
นั่นกดดูนี่
โอ้น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวพ่อตัวเองครับไอ้ควาย
เออแล้วมันตรงนี้ก็กดไม่ได้นะฮะ
แบ
ก็คลิปผีที่แบบ
เอาก็เองแบ
เฮ้ยลองลองอ่านดิ
อะไร
H A
H A H
T
T
A T E
E hat
H
แฮท
Help
เฮลช่วย
Health K
H
ช่วยด้วย
H มันอ่านว่า help อะแต่ว่า
เฮ้ยลองจิ้มไปเรื่อยๆดิเผื่อแม่งจะเข้มขึ้นเอ้ยเข้มแล้ว
อุ้ยเข้มขึ้นจริง
ไม่เหี้ย
มันไม่ได้ค่ะ
ๆช่วยด้วย
ช่วยด้วย help ไอ้เหี้ย
เตลเหรอฮะเตลตอนนี้เพื่อนผมกดอยู่นะผมไม่ได้กดนะคือแบบ
กดสองสเต็ปแล้ว
อืมอู้
อืมดับไปสักงั้นนะ
ดูทีวีดู
Help
เฮล
ช่วย มันชี้อะไรด้วย มันชี้ไปที่หน้าต่างอะเมื่อกี้ตอนลองกดเฮลดิ
ชี้เลย ชี้นะ
เราเลือดไปเลือด ไปทางขวาไปทางขวา
ดูทีวีกันนะ
อืมสนุก
อืม
นี่มีตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยโทษ
เข้มๆอยู่อันสองสามอัน
ไม่มี
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้มือ
ทีวีพังเฮ้ยซื้อมาแพงนะเว้ยทีวีอ่ะ
เฮ้ยดูหน้า ดูดูหน้าต่าง ดูงี้ไปดูสมุดนี้กัน ดู อุ้ยเมื่อกี้อะไร
นี่
เฮ้ยดูใหม่อีกรอบเฮ้ยเฮ้ย
มันนะผู้หญิง เฮ้ยนะผู้หญิงนะผู้หญิง
ใช่เหรอเฮ้ย
เอ้าปั๊ม
ปั๊มด้วยเฮ้ยเอ้ยกูกูเห็นอะไรขาวๆมันก็กนแพนตี้
หาย ไม่ใช่
ที่แพมเพิร์ดเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้มันดูดูดูเฮลต่อดูเฮลต่อดูเฮล
กดไม่ได้
กดไม่ได้
กดไม่ได้ครับต้องดูอันนี้ครับเพราะมันปั๊มได้
มันเป็นหน้าผู้หญิงเหรอ
อืม
ดูดิเห็นปะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรตรงหน้าต่างไหมครับ
เฮ้ยเนี่ยเป็นหน้าผู้หญิง
ปิดไฟเล่นเฮียหลังชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเว้ย
ดูสมุดโน้ตอย่างเดียว
อืม
เริ่มชัดว่ะ
มีผมอ่ะกี้คนแรกเลย
ลองดูค้างไว้ดิ
อ่านออกปะภาษาญี่ปุ่นอะ
ชงชิงเหลงยอง
อ๋อพ่อ
หยองหยอง
ยองยองอะไรฮะ
หยองหยอง
ยอง
แป๊บหนึ่งนะครับผมลองขอกดเลย
เฮ้ยเปิดไฟเดี๋ยวแม่ก็มาว่าอีก
ไม่มาไม่ว่า
อืม
เอ้า
เฮ้ยเห็นอะไรแดงๆไหมครับเมื่อกี้
เออกระจกกระจก
อะไรวะ
ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ
อ้าวอย่าเพิ่งจบสิครับผมกำลังมาเลยเน็กต่อดิ
เล่นต่อกูเปิดไฟได้ไหม
เออเปิดดิ
ไฟก็ได้หรอ
แม่งหลอนจัดนะ
สัตว์กลัว
ก็แม่งไม่ตกใจว่ะไงเนี่ย
อีผีห้องน้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยศยศ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับ
ผีห้องน้ำผีห้องน้ำ
หกโมงแล้วนาฬิกาหน่อยดิ
มาห้องนี้
อ๋อย้ำหกโมงครับเอาไว้
สิบเจ็ดนาฬิกาอะไรเหี้ย
หมาห้องนี้
น้ำแดงนะก็
สิบสี่
น้ำแดงน้ำแดง
ลองกดประตูสิครับ
น้ำ
เมื่อไหร่กระจกจะแตกครับ
เพิ่มเสียงดิ
เฮ้ยนาฬิกากูช้าว่ะ
เออบอกแล้ว
กลับก่อนนะ
เออเรื่องมึง
แล้วแต่ อืมเอากลับไป อะไรวะขวดไวน์อาชิหมาย
ปิดได้ด้วย
อืมประตู
เป็นเงาด้วย
ออกมาดูลาดเรา
อ้าวชัด
ระวังนะเว้ย
ออกมาดูเฉย
เก็บไว้หน่อย
จะดูผีอีกเหรอ
เอาไปให้เอาไปให้เขาดิเขาต้องการ
เฮ้ยมึงจะเปิดทำไมเนี่ย
ดูชิหมาย
นาฬิกาตรงบ้าง
หน้าเด็ก อีเด็กเป็ด
นาฬิกากูตรง
อีเด็กเป็ดอุ้ย
เป็นเงา
หัวคนว่ะ
ลองหันไปดิ
ที่นาฬิกาดีกว่า
เฮ้ยเป็นเด็กว่ะ
เอาชิ
โอ้ยรอยเออรอยเด็ก
ไม่ดูกูไม่ดู
อ๋อเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ย โอ้โหทำ
มันคืออะไรอะ
ทำกูแทบตาย
คืออะไร
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานี่ต่อห้าโมงใช่
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดถูกใจไม่กด
นาฬิกามึงไม่ตรงเลย
subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again โจแจ๊
กดไลค์เยอะๆนะครับ
เดี๋ยวมาเล่นต่อดีกว่า เล่นต่อดีกว่า
เดี๋ยวเล่นต่อกันนะครับผมโอเคนะ สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่มันเพิ่งสองนาทีอ่ะ
โจ
โอ้ย
โจโจ